ครับสำหรับการเพาะเมล็ดมะพร้าวทะเลทรายนะครับหรือว่าดอสซิเนียทั้งหลายนะครับก็หลักการเบื้องต้นวัสดุเพาะอะไรยังไงเนี่ยผมใช้วิธีการเดียวกับการเพาะเมล็ดแคคตัสเลยนะครับต่างกันตรงที่วัสดุโรยหน้าเนี่ยจากที่เพาะเมล็ดแคคตัสเนี่ยผมใช้ทรายหยาบนะครับแต่ถ้าเป็นดอสซิเนียเนี่ยผมใช้หินภูเขาไฟเบอร์ศูนย์นะครับเพื่อให้มันมีความพรุนมากขึ้นนิดนึงโปร่งมากขึ้นนิดนึงนะครับเขาว่าแคคเขาว่าดอสซิเนียเนี่ยชอบแบบนี้นะครับก็ ผมก็ใช้เพาะแบบเปิดนี่นะครับ ก็โรยเมล็ดให้มันมีจำนวนเหมาะสมกับขนาดกระถางของเรานะครับ อันนี้ที่ผมเพาะเนี่ยเป็นเมล็ดดอสซิเนียลาฟลานี่นะครับซึ่ง เป็นดอสซิเนียที่ต้นแยกเพศกันระหว่างต้นตัวผู้กับ ต้นตัวเมียนะครับก็ ราคาของดอสซิเนียเนี่ยก็แพงมากนะ เมล็ดกันเมล็ดหนึ่งเมล็ดนี่ประมาณกี่บาททราบไหมครับประมาณหนึ่งร้อยบาท ต่อเมล็ด นะก็โรยให้ทั่วๆกว้างๆนะครับ ให้มันกระจายกระจายเวลาที่มันโตขึ้นมามันจะได้ ไม่เบียดกันมากเกินไปนะครับแต่สุดท้ายก่อนที่เราจะย้ายกล้าเนี่ยมันก็เบียดกันนั่นแหละนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็โรยนะครับ หินภูเขาไฟเบอร์ศูนย์นะครับที่ผมใช้เนี่ยคือเบอร์ศูนย์นะครับ ก็โรยกลบลงไป นะครับ ก็ปิดหน้าให้ทั่วนะครับ ประมาณว่าไม่ให้มองเห็น วัสดุเพาะของเราเนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ พรมน้ำให้ชุ่มนะครับแต่อย่างที่ว่าคือถ้าเพาะจำนวนมากก็สามารถที่จะใช้ หัวบัวฝอยนะครับ ลดได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมแท็กนะครับ ว่าเพาะวันไหนเนาะนะครับ สำหรับลาฟลานี่นะครับก็ประมาณสัก สองอาทิตย์นะครับถึงจะเริ่มงอกนะครับซึ่งระยะเนี้ยผมเพาะมาประมาณสักหนึ่งเดือนแล้วนะครับก็จะ ขนาดต้นกล้าประมาณขนาดนี้นะครับอันนี้ประมาณสามเดือน นะครับ ก็เบียดกันแน่นจริงๆก็ถึงระยะเวลาที่จะย้ายกล้าได้แล้วนะครับผมนี่ก็วิธีการสำหรับการเพาะ เมล็ดมะพร้าวทะเลทรายนะครับผมครับสวัสดีครับ